ช่วงนี้มันจะทุ่มเขาขายของว่าเขามันเป็นเลขเจ็ด
ครับทุกคนครับตอนนี้เขามาเยี่ยมญาติครับ มาเยี่ยมญาติ แต่ไปอยู่ เอา ที่ไหนบ้านนี่
เป็นด้วยมันด้วยอยู่
เขาเจ้าว่าบ้านหลังนี้ได้หรอ
บ้านหลังนี้ละ
แม่นบ่ล่ะ
ของเก็บอยู่นี่
ขึ้นบ้านพิษเลยโดนจับที่ห้อง เมื่อไหร่เด้มาเลยเท่าไหร่นี่
วัดวัดเบิ้ง วัดวัดไหม ไปเลยพูดเลย เกิดขึ้นในความหวัง
แม่นบ้านหลังนี้ดิ โอ้ย
ว่าเบิกความรู้
ครับบุกบาน บุกบาน คนไทยครับ
ตลาดไอ้ ใกล้ๆอุ้ยหนาวเย็น
โอ้นี่ที่บ้าน สำรวจเลย สวัสดีครับ
เอ้าเป็นไงครับอุบล มาดิมาดิมาดิ
ทักทายครับเป็นไหนครับนี่ดิขั้ว
นี่แหละครัวครับครัว
ใส่
คับแคบกันหน่อยครับคับแคบกันหน่อย
เห็นยังล่ะนี่
นี่ครับ
ครับ
เยี่ยมต้อนรับ
มันมันก็ซ้ำนี่ละนี่
พี่น้องที่มาครับนี่ขับปุ้นขับปุ้น
ข
น้ำยา
น้ำยาไก่
น้ำยาไก่ครับน้ำยาไก่ ครับ
ใส่พี่น้องอีกทางหนึ่งอีกทางไหนหนึ่ง
นั่นได้อยู่ข้างล่าง
เป็นไงครับ
ขึ้นมาอยู่ข้างล่าง
ห้องห้องไปเลยได้เป็นบ่
บ่เคยสอนสิ
ไก่สอนอยู่หลังนี่
ใส่
ไก่เนี่ยไก่เล็กถึงปาก
หลังจักรยานแดงแดงเห็นไหม
ไก่ตองสิ
เอออันนั้นบักเตอร์น่ะเห็นจักรยานอยู่ทางขวามือ
อืม
หัวหน้าสุพจน์อยู่นู้นอัน
บ้านคนไทย
บ้านสีแดงแดงหลังแรก
พูดเลย
เออ
นี่คนไทย
แต่ก่อนแต่ก่อนก็อยู่เนี่ยผมผมของผมอยู่อันหลังหลังลายๆ
มันตั้งอยู่
ต่อเออต่อต่อต่อครับหัวหน้าสุพจน์
อืม
มันพัง
นั่นผู้ใดสนั่นนั่น
เตะ อันนั้นผู้สาวกัน
ผู้สาวมีผู้สาวโสดบ่
มีลูกแล้ว
โอ้ยผู้สาวก็มีลูก
มีผัวพ่อ
ผัวก็มี จบจบข่าว
จบข่าว
จักรยานหลายๆมันรถผู้ใดเนี่ย
จบข่าวเลย
ของบักเตอร์ผู้เดียว
ทอดอีหยังก่อนดิ
อันนี้หน้ากากหัวผมต้มเปื่อยพวดผมเลยมาทอดเล่น
ใช้ห้องน้ำ
ของน้ำเลือดอยู่นะครับ
ห้องไหน
ห้องกลางห้องกลาง
อ๋อ ห้องน้ำ ห้องนอนเจ้าอยู่ไสเด้อเบิ่งได้อยู่บ่
ดูได้ครับลกไปหน่อยครับลกไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวครับเฮ้ย
เออ
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ดีอยู่
เฮ้ยอย่าสาดมาทางนี้เด้อ
อืม โอ้ยเกือบเจอของดี เอาครับตำหนิก่อน กันครับนี่โอ้โหก็ทำกันอย่างนี้นี่ว่า
โอ้ยใส่สูตรนี่ดิโอ้มันสิขาดมันจะใส่เมื่อมันสิขาดเลย
โอ้ เอ้าเฮ็ดดีแท้
เอาแก้วผู้เมียมัน
เอามาเจ้าหากินจังซี่ดิคุมื้อนี่
ว่าเอาแก้วเนี่ยว่าใส่แก้วเอามาทั้งขวดนั่นนะ
หากินนี่ละก็หากินทางลัด
ไปหรือ
ป๊าด
พี่น้องมาตั้งหลาย
ว้าแล้วแต่เราพี่น้องบ่เอามาติเดี๋ยวนี้
เฮ็ดได้คู่เอาโลดน่ะนี่
พี่น้องสมมาจังไหน
โว้ยบ่ได้
ไหน
วันได้จังไหนมากินของกูตั้งเครื่องขวดเนี่ย
เฮ็ด เฮ็ดคืออยู่เฮ็ดคืออยู่บ้านบ้านคง
ขึ้นมาน้ำเลยมึงอะเดี๋ยวนี้เลย
บ้าน
บ่แล้วสิสมรสเด้
อืมเฮ็ดดีแท้
เรื่องซ่อมเรื่องทาอยู่ครับ
เอ้าบ่ได้หยัง
คือเรา
เอาหนึ่งเหรียญอย่างเอาอยู่ตลาดพุ่น
อันนี้บ้านมีผู้อยู่ตินี่
เออ
ข้าเจ้ามาทางล่างก็มีเขามาเจ้ามาวังหัน
เอาหนึ่งเหรียญอย่างอยู่ตลาดพุ่น
มันเจ้าคือเฮ็ดเสียงดังแท้ซั่นน่ะ
เนี่ย
หมดแล้วมันมีคนอยู่แล้ว
คือเฮ็ดปานได้อยู่บ้านเจ้าของ
บ่มีคนอยู่เอ้า
เฮ้ย มือนั้นเขาเจ้าแตกเซลกันอยู่นี่เนาะ
มีกระเจ้าที่มีเนาะ
มันคือบ่ถอนคนดันซุ่มบันมาเล็กยางเขาใส่กันโลด
ส่วน เอารถกระเก๋งนายทหารซื้อมาสิบห้าบาทของเก่ง
มันทอนกันว่าได้ข้าเจ้าอยู่มีบ้านอยู่ว่าทุกคนเนี่ย
บ่ได้หรอก บ่ได้
เด้
ฮะ
นุ่งบ่ได้
ตอนแรกขออยู่ข้างล่างแล้วบ่ได้บ่ได้
แก่เลย
อืม
มีคนอยู่แล้วคืนเมืองเทิง
อืมมีดาดฟ้าบ่นี่
มีแค่นี้แหละ
อืม
โอ้ยหอมจนออกมาออกจากมือ
แถบนี้บ่มีนะแถบแถบทั้งนั้นจะมี
ครับแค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 บ อยู่ไอ้พิซซ่าดีกว่าเนาะ
อันไหนอันไหนมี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 บ้านข้างเทิงน่ะมีดาดฟ้า
พิซซ่าไม่มีดาดฟ้า
อืม บ่มีหม้องตากผ้าบ่มีหม้องอยู่หม้องนี้เนาะคับแคบอยู่
มีท้องเท่านี้แล้วหน่อยเราผมว่า
ถือว่าคับแคบอยู่เดะนี่ ถ้าเฮ็ดรวมกันเลยเนาะ ตรงนี้เฮ็ดรวมใส่กันเนาะ
จังหวะเนี่ยนี่มันเฮ็ดไว้เฮ็ดอย่างอย่างที่
อืม
มันอาจจะต่อมาพี่ก่อน เล่นกว้างๆว่ะ
อืม
เสียพื้นที่สิหมองสิ
ครับ
เอาไปยังอีกเฮ็ดยังอีก
น่าจะออกไปโลด
บ้านพักถือว่าแคบอยู่
ยังมีปันดิ
สำหรับสองครอบครัวนะครับอยู่นี่
ปันด้วย
อืมดี
ก็ส่งอาหารกันส่งส่งกันจังซี่
อืม
แก
ล่ะ
กูเห็นสิรุดแกโอ้ย
บอกว่าเอาเสียกเอาเสียก
โอ้ยพ่อใหญ่เที่ยงกูหามาให้ยักเทีย
อืม ลดลงไปนี่บ่คุ้มเลยเสียดายของ
ต้องบอกเลย
<laughs>
เออเออมันจะไปพุ่นติบัดนี่
ส้มแก๊สส้มส้มก็อย่างที่เลย
ติ
ถ่ายไว้ว่ากี้เนี่ย
มันจะไปพุ่นหรือมันไปไส
ถ่าย ครับ